Z T V.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาแล้วนะฮะ Z Street ครับ ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ครับผม พี่ยุทธครับ
ครับ
จอดรถช่วงโควิดนี่นานๆเลยนะครับ หลายๆท่านทำงานอยู่บ้านอยู่คอนโด ไม่ได้ออกไปไหนเลย work from home ครับ
ครับ
แต่ช่วงนี้ก็เริ่มจะได้มีโอกาสกลับมาทำงานที่ออฟฟิศละ รถจอดทิ้งไว้นานๆเลย ไม่ได้ขับเลยเนี่ยต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้างฮะก่อนที่จะนำกลับมาใช้อีกครั้งอะฮะ
ตอนนี้ก็เลยอยากจะแบ่งอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับมีการใช้รถในสองรูปแบบนี้
ครับผม อืม
รูปแบบแรกก็คือว่าท่านทำการจอดรถทิ้งไว้ครับ แต่ท่านทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ มีการขยับรถยนต์บ้างตามจังหวะ
ครับ
แบบนี้ท่านสามารถเอารถยนต์มาใช้ต่อได้เลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าท่านมีการใช้รถอยู่บ้าง
อืม
เล็กๆน้อยๆ แต่ในกรณีที่สองครับ ถ้าท่านผู้ใช้รถนั้นจอดรถทิ้งไว้เลย ถึงขนาดที่ว่าต้องเอาแบตเตอรี่เนี่ยมาพ่วงด้วยเพื่อที่จะให้สตาร์ทติด
ครับ
อาการดังกล่าวแบบนี้ผมอยากจะเรียนว่าถ้าท่านเช็คได้แน่ๆว่ารถยนต์สตาร์ทไม่ติด
ครับ
อย่าเพิ่งสตาร์ทครับ ทำการตรวจเช็คน้ำมันในจุดต่างๆให้ครบก่อน
ครับ
ตรวจเช็คว่าน้ำมันหล่อลื่นทุกๆจุดนั้น มีความพร้อมในการใช้งาน มีระดับอยู่ในที่เราใช้งานได้
ครับผม
หรือแม้แต่สีนะครับ สภาพสีก็ยังคือดูถูกต้องอยู่ยังใช้งานได้ หลังจากนั้นท่านทำการพ่วงแบตเตอรี่
อืม
หลักการพ่วงแบตเตอรี่ท่านต้องทำการพ่วงให้ถูกต้อง
อืม
รถยนต์ที่มาให้กำลังไฟ ต้องมีกำลังไฟที่แรงกว่ารถยนต์ที่จอดแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับ
อ๋อ
ขั้วบวกสีแดงขั้วลบสีดำนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าท่านทำการสตาร์ทติดได้
ครับผม
ก่อนที่ท่านจะขับออกสู่ถนนใหญ่ต้องเช็คก่อนนะครับว่าถ้าเราจอดในพื้นที่แคบลองขยับเดินหน้าถอยหลังไปในระยะทางใกล้ๆครับ ลองเช็คดูว่าระบบในส่วนของการตอบสนองต่างๆ อย่างเช่นบังคับเลี้ยว
ครับ
เบรก ยังทำงานได้ดี
อืม
ทั้งหมดที่กล่าวมาถ้าท่านเป็นรถที่เก่ามากอีก
อืม
รถเก่ามากไม่แนะนำให้ทดลองวิธีดังกล่าว น่าจะใช้วิธีที่ให้ช่างมาดูรถยนต์ก่อน
ครับผม
หรือท่านทำการเอาจะรถไปหาศูนย์บริการไปเข้าที่ซ่อมก่อนเลย เพื่อที่จะเช็คว่ารถยนต์จอดนานตรงนี้เนี่ยมีผลเสียหายเกิดขึ้นที่อะไรได้บ้าง
อืม
ถ้าเทียบกับการที่ท่านเอารถออกมาใช้เลยแล้วขับไป
ครับ
เบรกไม่ทำงาน
อืม
สิ่งต่างๆไม่ตอบสนองเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะอันตรายซะเปล่าๆนะครับ ก็เลยอยากจะเรียนว่า ก่อนใช้รถรถท่านขับอยู่บ้างตามนี้เลย
อืม
รถท่านจอดนานแล้วทำการสตาร์ทติดไม่เป็นปัญหาท่านก็ทำการตรวจเช็คน้ำมันต่างๆให้พร้อม กับรถยนต์ที่จอดนานมากๆถึงขนาดที่ว่า ตอนเช็คน้ำมันก็ไม่แน่ใจว่าสีนี้ใช่หรือไม่
ครับ
พ่วงติดก็ไม่แน่ใจว่าทำได้ดีหรือไม่ก็ทำการเรียกช่างมาดูแลให้จะดีกว่านะครับและท้ายสุดครับเพื่อให้ใช้งานง่ายกว่านั้นถ้าท่านมีสมุดคู่มือการใช้รถประจำรถอยู่
อืม อืม ครับผม
ถ้าลองอ่านดูก็ได้ครับว่าน้ำมันเครื่อง น้ำมันพวงมาลัย power น้ำมันเกียร์อัตโนมัติน้ำมันเบรกสีอะไร รถท่านใช้เกรดอะไรค่าความข้นใสเป็นอย่างไร
ครับผม ครับ
เพื่อให้มันจะได้ว่าสภาพในส่วนของสีน้ำมันเราเรื่องต่างที่เราทำการตรวจเช็คเนี่ยเขามีความพร้อมใช้งานครับ
ครับผม โอเคฮะ คู่มือการใช้รถเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ
ครับ
ต้องศึกษาต้องเรียนรู้นะครับ บางคนเนี่ยไม่เคยเปิดมาดูเลย
ครับ
นะครับ พอถึงเวลาก็ทำอะไรไม่ได้แก้ปัญหาไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันในเทปต่อๆไปฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันสำหรับเรื่องนี้นะครับ วันนี้ขอบคุณพี่ยุทธมากๆนะครับ
ครับ
หมดเวลากับเราสองคนแล้วครับในช่วงของ Z Street ครับ ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก